สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวที่ดินสวยๆกันนะคะ ซึ่งแปลงนี้ก็จะอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินวิวหลักล้านเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นวิวภูเขาแล้วก็วิวทะเลด้วยค่ะ เห็นวิวภูเขามุม 360 องศาเลยนะคะ แล้วก็เห็นวิวทะเลสวยมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ใกล้กับหน้าหาดเพียง 800 เมตรเองนะคะ เรามารีวิวหน้าหาดกันนะคะ ซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าหาดนะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิว แล้วก็เป็นสวนสาธารณะที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นดินแดนประวัติศาสตร์ของในเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบในโซนนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะติดถนนลาดยางค่ะ ซึ่งจะเป็นถนนลาดยางหลักนะคะ เส้นทางที่จะเข้าไปตัวเมืองประจวบ ซึ่งก็จะเดินทางเข้าไปอยู่ราวๆประมาณ 8-10 กิโลเมตรนะคะ ใช้ระยะเวลาก็ไม่เกิน 10 นาทีค่ะ ด้านหน้าของแปลงที่ดินซึ่งติดถนนสาธารณะนะคะ ก็จะกว้าง 30 เมตรค่ะ และด้านข้างก็จะมีถนนสาธารณะซึ่งกว้าง 8 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่ดินนะคะ ซึ่งเราจะเห็นวิวภูเขา แล้วก็วิวทะเลด้านหน้าที่ดินเลยค่ะ อันนี้จุดด้านหน้าที่ดินนะคะ ที่เรายืนจะเห็นวิวทะเลเลยค่ะ และแปลงใกล้เคียงเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาด้านท้ายที่ดินค่ะ เราเดินลึกเข้ามานะคะ ก็ความลึกของที่ดินแปลงนี้ 105 เมตรนะคะ เราเดินลึกเข้ามาก็ยังเห็นวิวภูเขาอยู่นะคะ แล้วก็วิวทะเลด้านหน้าด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ด้านลึกก็จะเป็นวิวทะเลค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมีถนนสาธารณะ กว้าง 8 เมตร นะคะอันนี้จะเป็นด้านหน้า ที่ดินแปลงนี้จะห่างถนนเพชรเกษมอยู่ราวๆประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จากจุดที่นี้นะคะ ไปสถานีรถไฟก็อยู่ราวๆประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ จากถนนเพชรเกษมเข้ามาถึงที่ดินก็ใช้ระยะเวลาประมาณไม่ถึง 5 นาทีเองนะคะ แล้วก็จากจุดนี้เนี่ยก็จะใกล้กับโรงแรมรีสอร์ทที่พักในโซนนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นรีสอร์ทที่พักที่ติดหน้าหาดติดหน้าทะเลเลยค่ะ และโซนนี้ก็จะเป็น หน้าหาดหน้าทะเลที่สวยสะอาดตานะคะ หาดทรายขาวแล้วก็น้ำทะเลใสค่ะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นถนนเมนหลักที่จะเป็นเส้น การท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเรียบริมทะเลไปเข้าตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเห็นวิวภูเขาด้านหลังท้ายที่นะคะ และด้านหน้าก็จะเป็นวิวทะเลค่ะ อันนี้นะคะก็จะติดถนนลาดยางด้วยค่ะ หน้ากว้าง 30 ลึก 105 เมตรนะคะ ที่ดินเอกสารโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวาค่ะ ก็เกือบเกือบ 2 ไร่นะคะ แปลงนี้ลักษณะที่ดินนะคะ ผืนที่ดินก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหาดที่เราสามารถ ไปเล่นน้ำทะเลหรือว่าไปเที่ยวหน้าหาดได้นะคะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 0631589982 หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะแอด QR code ได้หรือว่า WhatsApp ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้หรือแอดไลน์หรือ WhatsApp ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ